สวัสดีครับผม เจ้าที่นี่เขามาเบิ่งอาจารย์ใบครับนี่พี่น้องเอ้ย เสริมขั้นครับเสริมขั้นมานี่ อู้ย นี่ครับพี่น้อง หลังจากไถแล้วก็เสริมขั้นขึ้นต่อครับพี่น้อง คันแท่หน้ามันก็กิ้วก็ขาดก็น้อยครับนี่ เอาน้ำก็บ่อยู่ครับนี่ อาจารย์ใบเพิ่นก็เลย จัดส่งให้ใหม่เลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยคันแท่หน้าเพิ่นก็ กิ้วก็กิ้วครับพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่อยู่ทอแขนนี่ อัดขึ้นมาเลยมันเต็มไปเลย เออ อุ้ยอาจารย์ใบเพิ่นเลยเสริมขั้นครับมื้อนี้ มองไหน มองไหนมันสูงมันหยังกะอาจารย์ใบเพิ่นก็ไล่ลงมาเบิดเลยนะครับพี่น้อง ไล่ลงมาเบิดเลยครับโอ้ ไล่ลงมามัน เสมอกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็อัดขึ้นขั้นไปเลย มองไหนมันสูงแห้งครับ อัดใส่ขั้นใส่หยังไปเลย นี่แหละครับเพิ่นว่าเฮ็ดนาก็บ่ได้เข้าครับพี่น้อง ก็ย้อนว่าคันแท่นามันก็อยู่ไปเรื่อยๆครับเอาน้ำก็บ่อยู่ครับ เวลาน้ำมาแห้งๆนี่โอ้ย ไหลลวงไปเลยนะครับนี่เพราะว่ามัน คันแท่นามันมันน้อยครับพี่น้องน้ำลวดเบิดเลยเด้แถวนี้ถ้าน้ำมานี่ ก็เลยอาจารย์ใบเพิ่นเลยอัดอัดใหม่เลยครับเออเออ โอ้ พอดีเลยครับพี่น้องเลย หลังจากอาจารย์ใบเพิ่นได้เปลี่ยนบูชพวงมาลัย power ให้ใหม่ครับนี่ สงสัยคือจะได้นอนขับเลยล่ะครับมื้อนี้ บ่นั่งขับแล้วอาจารย์ใบบอกว่า มันขับม่วนครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นละหาวปานหยังพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ยขับนี่นิ่มกว่าเก่าเด้ครับ การหมุนพวงมาลัยหรือว่าการสั่งให้ ล้อหน้ามันไปตามเป้าหมายที่ว่าเจ้าของคิดไว้ครับนี่ สั่งให้เลี้ยวก็ต้องเลี้ยวนะครับพี่น้องเอ้ย อือ มาแล้วครับมาเลยเอิบเรียบร้อย นี่มันต้องรุ่นนี้ครับมันจังเสียวน้ำอยู่ครับพี่น้องเอ้ย โมเมนต์มากันแท้หน้าทอแขนนะคุ้มเฮ็ดหน้าอยู่ เออ เออ อาจารย์ใบเลี่ยงนะครับพี่น้องเอ้ยบานนี่ เออ นี่ครับหลังจากที่ว่าเพิ่น เปลี่ยนแล้วว่านี่โอ้ยขับม่วนขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย หัวถือใจเลยว่ะ หัวถูกใจเลย เออ เสื้ออาลาดครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เนี่ยเบิ่งเลยครับพี่น้อง ซื้ออาลาดเลย ว่าเป็นไม้บรรทัดพุ่นละพี่น้องเอ้ย เออ ฝีมือการเฮ็ดคันนาของเพิ่นก็ถือว่า สุดยอดอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นขับเองซ่อมเองครับพี่น้องเพิ่นนี่ อือ หม้องใดมันบ่ดีบ่หยังนี่ครับสั่งรื้อเลยครับ สั่งรื้อทันทีเลย เบิ่งที่ละหลัง <coughs> หลังจากที่ว่า เปลี่ยนใหม่ ทั้ง ทั้งบูท ทั้งซีลครับเมื่อวานนี้ เปลี่ยนออกให้ใหม่เบิดครับซ่อมก็ บ่แพงนะครับพี่น้องซื้ออะไหล่ก็ ประมาณสี่ห้าร้อยละครับ สี่ห้าร้อยละ อาจารย์ใบเพิ่นรื้อเพิ่นหยังออก เพิ่นก็ได้เฮ็ดให้ว่านี่โอ้ยถือว่าโอเคนะครับบัดนี้ มา เดี๋ยวให้เพิ่นลงรถมาก่อนเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เลาเลย เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ ว่า ตอนใส่แล้วกับตอน บ่ทันได้ใส่มันสิเป็นแนวใด อือ สุดยอด สงสัยมื้อนี้คือสิได้นอนขับเลยล่ะครับผมว่านี่ โหดอีหลี พู้นเพิ่นตาเล็งเบิ่งแล้วครับเพิ่นรู้เบิดเด้อครับพี่น้องเอ้ย ให้ก็ว่าเอ้ยพู้นเพิ่นสิไล่ลงหนองได้บาดนี้ เพราะว่า จุดนี้ จุดนี้มันก็สิต่ำแน่ครับนี่เพราะว่าสิได้ไล่ดินลงมาเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ เออ อึ๊บโอเคเลย นี่ครับอีกจุดหนึ่งเพิ่นก็สิ เฮ็ดคันยาวเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามุมนี้ก็ ประมาณ ได้อยู่ประมาณห้าสิบเมตรครับนี่ เฮ็ดคันยาวมาเลยครับพี่น้อง คันยาวมาเลย เดี๋ยวจุดนี้ก็สิเฮ็ดคันยาวไปพุ่นเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่า พ่อใหญ่นายบอกอาจารย์ใบแล้วว่า เฮ็ดนาเจ้าของนั่นหม่องใดบ่ดีเฮ็ดเลยครับ มับเอาเลย หม่องใดมัน นู่นหรือว่ามันสูง เอาเลยครับพี่น้อง ไหลลงมาให้เบิดเลย นอนครับไปเลยเฮามื้อนี้ ขับแบบโหดๆไปเลยมื้อนี้ หลังจากเปลี่ยนบูทแล้วเรียบร้อย เจองานใหญ่งานหนักเข้ามาเลยครับพี่น้องเอ้ย งานนี้มาเรื่อยๆครับ บ่ได้ขาดสายครับพี่น้อง แล้วงานนี้แล้วมื้ออื่นนี่ก็ ลุยงานใหญ่ต่อเลยครับพี่น้อง เพราะว่า งานใหญ่ รออยู่ข้างหน้าครับ เพิ่นมาจองคิวไว้แล้วครับพี่น้อง ผมบอกเลยว่า รับงานนี่ต้องรอคิวครับ เออ เออเออ โอ้มีหอดเปนอนเลยตัวนี้ นี่ครับ ระยะที่ว่าสิเฮ็ดคันนี่ครับนี่ ใส่กันแบบโหดๆเลยครับมื้อนี้ ดันกันแบบสะใจไปเลยเฮามื้อนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยเออ เฮ็ดคันบักใหญ่ไปเลยครับ เอาคันแบบให้มันอยู่น้ำไปเลยครับพี่น้อง เอ้ยพุ่นอาจารย์บ่ายเฮาเพิ่นได้ไปไล่มาแต่ไกลแล้วครับ ถอยหลัง ประมาณสี่สิบพุ่นละ สี่สิบเมตรได้อยู่ อู้หู ดันมาอัดเต็มใบมีดมาเลยครับพี่น้องเอ้ย ดันกันยาวๆมาเลยครับ เสียงกระหูดไปค่อยแห้งนะครับเอ้ย อือ เออ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เออ อาจารย์ใบหูเฮ็ดคักแต่ว่าคือเฮ็ดคันใหญ่คักพี่น้องบาดนี้เนาะ ใหญ่บ่ติครับพี่น้อง แต่ว่าคันน้อยนั่น บ่มัก เออ นี่แหละครับ บริเวณข้างๆก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ห่มไม้พุ่นสิเป็นท่านผู้ชมครับพี่น้องเอ้ย นั่งท่ากันเป็นแถวเลยครับ บางคนก็ อยากมาเบิ่งฝีมือของอาจารย์ใบเพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นแต่อยู่ในคลิป ก็เลยอยากมาเบิ่งโต เป็นๆเลยครับมื้อนี้ ว่าเป็นแนวใดครับ บ่ต้องมาเบิ่งยากครับฝีมือของอาจารย์ใบเฮานี่ เกียร์ถอยบ่มีล่ะครับสิบอกให้ไว้ก่อนเลยล่ะ อือ อึบเรียบร้อย โอ้บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ อีสานบ้านเฮาครับทุ่งไร่ทุ่งนา ดันเฮ็ดคูแล้วนี่ก็ถือว่าโอเคล่ะครับเพราะว่า ระบบการไล่ดินก็ คือสิพอดีแหละผมว่าเพราะว่า เดี๋ยวเบิ่งด้วยตาเปล่าก็ถือว่าโอเคแล้วครับ งานนี้ก็เป็นงานเหมาครับพี่น้องของพ่ออาจารย์ใบเพิ่นเองนี่แหละหน้าเพิ่นเองครับมื้อนี้ เพราะว่า ต้องเฮ็ดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันสิบ่มีเวลามาเฮ็ดนะครับ เออ พอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย โหดหลายครับโหดหลายครับพี่น้องเอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวขอลาก่อนครับสวัสดีครับผม